อาจารย์คะ ตามผนังของหลุมยุบเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าแบ่งเป็นสีต่างๆนะคะ แล้วก็ชั้นบนเราก็ยังเห็นเป็นรอยสีดำด้วย สีเหล่านี้บอกอะไรเราได้คะ
สีที่เห็นเนี่ยในผนังเนี่ยนะครับจะมีสีที่ที่ชัดเนี่ยณตอนนี้ในตอนนี้นะครับก็คือสีออกเป็นชั้นสีน้ำตาลแดงหรือสีน้ำตาลนะครับตอนนี้จะมีสองชั้นก็คือที่ที่ชี้อยู่นี่นะครับกับกับส่วนบนนะครับ ส่วนสีอีกอันนึงที่เป็นแถบสีสีค่อนข้างคล้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณส่วนบนเนี่ยจะเป็นออกสีคล้ำๆเนี่ยสีพวกนี้เนี่ยเป็นผลจากนะส่วนประกอบของ ตัวชั้นตะกอนเนี่ยนะครับก็คือมีเหล็กออกไซด์หรือเหล็กไฮดรอกไซด์เนี่ยที่เกิดเป็นผลึกขนาดเล็กมากกระจายตัวอยู่ทั่วไปแล้วก็ไม่เท่ากันในแต่ละชั้นสีพวกนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันสะท้อนถึงส่วนประกอบของเนื้อดินนะฮะผมเปลี่ยนจากตะกอนเป็นเนื้อดินแล้วนะครับแต่ตอนนี้สีตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในทางวิชาการเนี่ยสีจะเป็นลักษณะที่ไม่คงที่ขึ้นกับฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สีในการจำแนก ตะกอนจำแนกดินเนี่ยต้องมีความระมัดระวังก็คือสีเป็นสมบัติที่ดูง่ายแต่มันเปลี่ยนแปลงเช่นไอไอแถบสีดำเนี่ยนะครับนะฮะเราอาจจะเห็นชัดในในในช่วงหลังฤดูฝนหรือฤดูฝนนะครับเนื่องจากตัวองค์ประกอบของมันก็จะเป็นเหล็กออกไซด์แล้วก็แมงกานีสเหมือนกันนะฮะแต่มันจะชัดเนี่ย ในกรณีที่มีความชื้นเนี่ยค่อนข้างมาก ถ้ามันแห้งเนี่ยนะครับมันก็จะกลืนกันไปหมดเพราะฉะนั้นสีเนี่ย นะครับในแต่ละฤดูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ